สวัสดีครับ พบกับณภัทรอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ก่อนจะพูดถึงเรื่องวันนี้นะครับ ต้องพูดถึงเรื่องเมื่อวานก่อนแนวทางที่ให้ไปหน้าช่องนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับโอ้โหยิงขาดตั้งแต่ครึ่งแรกไม่ต้องลุ้นกันเลยนะครับผมก็ต้องยินดีกับพี่ๆที่ติดตามทางหน้าช่องด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ อย่าลืมนะครับปัดขวาแอดไลน์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีบอลมาให้หน้าช่องอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นบอลคาราบาวครับอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ คู่นี้นะครับสถิติเจอกัน 5 นัดนะครับสเปอร์ทีมเยือนเนี่ยชนะไปถึง 4 เสมอครั้งเดียวคือไม่แพ้เลยนะครับ สถิตินี้คือสเปอร์ดูดีกว่ามากเลยนะครับสถิติเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ วันนี้เปิดบ้านฟอร์มเจ้าบ้านก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ นัดล่าสุดไปเสมอกับอาร์เซนอลมา 2-2 นะครับ ส่วนสถิติทีมเยือนเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ถือว่าสถิติดีเลยนะครับ บวกกับบอลลีกเนี่ยสเปอร์เนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ วันนี้มองว่าสเปอร์น่าจะมาแน่นอนนะครับ วันนี้ณภัทรมองว่าสเปอร์นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจจะเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ปัดขวาแอดไลน์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ณภัทรต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ สวัสดีครับ